สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชุติตาเปียดศิลปชัย
และดิฉันนางสาวสจิมารักษาราช ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุทรสงครามนิวส์
ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม
วันนี้เราก็มีรายงานข่าวประจำสัปดาห์ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ไปพบกับข่าวแรกกันเลยค่ะ
วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 7 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส และนางสาวจันนิดา ธีรากร นิติกรชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ชุดตรวจเรือสหวิชาชีพ ส่วนควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกสมุทรสงคราม ดำเนินการตรวจสอบกรณีลูกเรือสัญชาติเมียนมาเสียชีวิต พบสาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุจากการควบคุมการปล่อยแผ่นตะเข้ลงทะเล ถูกเชือกตวัดและดึงตกน้ำทันที ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจึงสามารถนำร่างของลูกเรือผู้เสียชีวิตขึ้นบนเรือได้ และนำร่างกลับเข้าฝั่งท่าเทียบเรือจังหวัดสมุทรสงครามในเวลา 7 นาฬิกา พนักงานตรวจแรงงานจักได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างเรือประมง กรณีเกิดอุบัติเหตุตกเรือและเสียชีวิต เบื้องต้น นายจ้างได้จ่ายเงินค่าจ้างที่ค้างจ่าย 1 วัน ซึ่งเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของลูกจ้าง เป็นเงินจำนวน 350 บาท และมอบเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เป็นเงินจำนวน 20,000 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 20,350 บาท และนายจ้างได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการฌาปนกิจศพเป็นจำนวนเงิน 16,000 บาท ทั้งนี้ญาติผู้เสียชีวิตไม่ประสงค์จะเรียกร้องใดๆวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสาวนิตยา จิรรัตนสัจพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ จัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิง โดยส่งเสริมให้มีการจัดมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทจุ๊บแจงทองพับจำกัด และได้ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อตรวจและกำกับสถานประกอบกิจการ ให้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัย ในเขตพื้นที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม จากการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบความปลอดภัย 2554 ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยจักได้ดำเนินการออกคำสั่งให้สถานประกอบกิจการปรับปรุงแก้ไขและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป และในเวลาต่อมามอบหมายให้นางสาวจันนิดา ธีรากร พนักงานตรวจความปลอดภัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการประเภทกลุ่มเสี่ยง ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน1แห่ง ได้แก่สถานประกอบกิจการประเภทการผลิตเครื่องเทศและเครื่องแกงสำเร็จรูป จากการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบความปลอดภัย 2554 พนักงานตรวจความปลอดภัยดำเนินการออกคำสั่งให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป และในเวลา 13:30 น.มอบหมายให้นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการด้านคุ้มครองแรงงาน พร้อมทั้งเข้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยบูรณาการร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสงคราม จัดกิจกรรมตรวจหาสารเสพติดในพนักงาน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในพนักงาน และทางนี้สถานประกอบกิจการได้สมัครเข้าร่วมดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตามกิจกรรมโครงการโรงงานสีขาว วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วย นายโกศล อินทรดิต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธี วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกถึงมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ อาคารกิจกรรมวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายขจร ศรีชวโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธี วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 9:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสาวนิตยา จิรรัตนสัจพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อตรวจและกำกับสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน1แห่ง จากการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบความปลอดภัย 2554 ทางนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้ดำเนินการออกคำสั่ง ให้สถานประกอบกิจการปรับปรุงแก้ไขและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป และในเวลา 15 นาฬิกา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการ เพื่อลดความเสี่ยงในเขตพื้นที่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน 3 แห่ง พบว่าสถานประกอบกิจการมีการจัดเครื่องวัดอุณหภูมิและมีเจลแอลกอฮอล์พร้อมสมุดลงชื่อให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการและขอความร่วมมือให้ผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ใช้บริการ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์นี้
พบกับพวกเราอีกครั้งได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ